สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูกิ๊กนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เราจะขึ้นบทที่ 7 กันแล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรบ้างไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการบอกชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปแรกนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกัน2คู่นะคะสำหรับรูปนี้นะคะคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มุมทุกมุมก็จะเป็นมุมฉากค่ะ ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็ขนานกัน2คู่ค่ะสำหรับด้านที่อยู่ติดกันนะคะ จะมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะนักเรียน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากค่ะ มุมที่อยู่ตรงข้ามมีขนาดเท่ากันค่ะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนาดกัน2คู่ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เพียงแค่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่คล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะนักเรียน มุมทุกมุมนะคะ ก็จะไม่เป็นมุมฉากค่ะ มุมที่อยู่ตรงข้ามก็จะมีขนาดเท่ากันค่ะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แล้วก็ขนานกัน2คู่ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกัน1คู่ค่ะ และอันนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ เป็นรูปที่มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะมีขนาดเท่ากัน1คู่ค่ะ และด้านที่อยู่ติดกันนะคะ ก็จะยาวเท่ากัน2คู่ค่ะ ข้อควรจำนะคะสำหรับการเรียนในบทนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ คือ M วงเล็บ ส่วนของเส้นตรง AB แบบนี้นะคะ ก็จะหมายถึงความยาวของส่วนของเส้นตรง AB นะคะนักเรียน จากที่ครูนะคะได้พูดถึงชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมไปคร่าวๆแล้วนะคะ จากข้างต้นนะคะ คราวนี้เรามาดูสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันละเอียดโดยอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียน จากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยม ABCD ค่ะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มุมทุกมุมนะคะ เป็นมุมฉากดูได้จากสัญลักษณ์ตามมุมนี้เลยนะคะ นักเรียนบ่งบอกว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ และเราก็จะมีความยาวของส่วนของเส้นตรง AB นะคะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง BC ค่ะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง CD และก็เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง DA ค่ะบ่งบอกว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วก็จะมีส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง DC ค่ะ และส่วนของเส้นตรง AD นะคะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรง BC ค่ะ สำหรับเส้นทแยงมุมนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเรามาดูรูปสี่เหลี่ยม FORG กันบ้างนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มุมทุกมุมนะคะก็จะเป็นมุมฉากนะคะนักเรียน ความยาวของส่วนของเส้นตรง OR จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง FG ค่ะ และความยาวของส่วนของเส้นตรง OF จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง RG นะคะนักเรียน แสดงว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ ดูได้จากสัญลักษณ์นะคะ ที่คุณครูขีดไว้นะคะ ว่าด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แสดงว่าด้านที่อยู่ติดกันก็จะยาวไม่เท่ากันค่ะ และส่วนของเส้นตรง OR นะคะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรง FG ค่ะ และส่วนของเส้นตรง OF นะคะ ก็จะขนานกันกับส่วนของเส้นตรง RG ค่ะ แสดงว่าเรามีส่วนที่ขนานกันก็คือ 2 คู่นั่นเองค่ะ สำหรับเส้นทแยงมุมนะคะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปสี่เหลี่ยม MEKT กันบ้างค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าไม่มีสัญลักษณ์มุมฉากตามมุมเห็นไหมคะ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของเรานะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากค่ะ โดยมีมุม E เท่ากับมุม T ค่ะ และมุม M เท่ากับมุม K ค่ะ โดยความยาวนะคะของส่วนของเส้นตรง EM นะคะ ก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง MT ค่ะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง EK แล้วก็เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง MT ด้วยนะคะนักเรียน แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนของเรานะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ โดยส่วนของเส้นตรง EM นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง KT ค่ะ และส่วนของเส้นตรง EK นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง MT ค่ะสำหรับเส้นทแยงมุมนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ และก็ตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปสี่เหลี่ยม NULH นะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะนักเรียน โดยที่มีมุม L นะคะ เท่ากับมุม N ค่ะ แล้วก็มุม H นะคะ เท่ากับมุม U ค่ะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ LS นะคะ ก็จะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง UN ค่ะ แล้วก็ความยาวของส่วนของเส้นตรง LU นะคะ ก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง HN ค่ะ ซึ่งจากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วนของเส้นตรง LS นะคะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรง UN นะคะนักเรียน อีกคู่หนึ่งนะคะก็คือส่วนของเส้นตรง LU ค่ะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรง HN นั่นเองค่ะสำหรับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เส้นทแยงมุมก็จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันตามรูปนี้เลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ รูปสี่เหลี่ยม PQVS นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เพราะว่าด้านตรงข้ามขนานกัน1คู่นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง QP ค่ะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง VS นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นรูปสี่เหลี่ยม W X Y Z ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะนักเรียน โดยที่มุม x นะคะเท่ากับมุม c ค่ะ โดยที่ความยาวของส่วนของเส้นตรง x y นะคะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง yc ค่ะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรง xw นะคะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง wc นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน 2 คู่ถูกต้องไหมคะ แล้วก็มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันค่ะสำหรับเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ก็จะตัดกันเป็นมุมฉากค่ะนักเรียน และมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวนะคะ ที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งตามรูปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาลองทบทวนนะคะ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันค่ะนักเรียน มุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่ค่ะ ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ เป็นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ต่อไปด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันค่ะ ได้แก่สมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านั่นเองค่ะ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน เป็นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะนักเรียน เป็นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสค่ะ แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากค่ะนักเรียน ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ต่อไปเส้นทแยงมุมตัดกันไม่เป็นมุมฉาก ได้แก่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราลองมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมจากเส้นทแยงมุมที่ครูกำหนดให้นะคะ พร้อมๆกันแล้วเราลองมาตอบกันว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมอันแรกค่ะ รูปสี่เหลี่ยมกขคงค่ะ เมื่อเราสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะตัดจากเส้นทแยงมุมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมกขคงนะคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหนคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองมาวาดรูปทางด้านขวามือกันบ้างค่ะ ดูสิคะว่าเราจะได้ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดไหน รูปสี่เหลี่ยม DONG คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมคางหมูถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยม BAWL นะคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม จทมส รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ THAY นะคะ ที่เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด O ค่ะ แบบนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส THAY นะคะ เส้นทแยงมุมนะคะ ตัดกันที่จุด O ค่ะ นักเรียนคิดว่าจุด O ของเรามีขนาดเท่าไหร่คะ ตัดกันเป็นมุมฉาก มุมฉากของเราก็คือ 90 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน FUND กันบ้างค่ะ ที่เส้นทแยงมุมนะคะ ตัดกันที่จุด M ค่ะ มาแล้วนะคะ จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ แล้วก็เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด M นะคะ นักเรียนคิดว่าส่วนของเส้นตรง DM นะคะ มีความยาวเท่าไหร่คะ ความยาวก็คือ 4 หน่วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมไม่ยากมากใช่ไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะฝากใบงานไว้2ใบงานค่ะสำหรับใบงานนี้นะคะเราก็จะทำกันในวันพุธที่5มกราคมนะคะ1ใบงานนะคะและอีก1ใบงานนะคะทำในวันศุกร์ที่7มกราคมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอฝากไว้2ใบงานค่ะนักเรียน สำหรับนักเรียนที่ต้องการดูตัวอย่างเพิ่มเติม สามารถดูได้จากในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่2ค่ะและสามารถซักถามข้อสงสัยได้ผ่านทาง LINE Meeting นะคะ นักเรียนสามารถรับชมคลิปวิดีโอซ้ำหลายๆรอบเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจได้จาก YouTube ช่องคณิตศาสตร์ป .5 by kru gig ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ